ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับในคลิปนี้นะครับเรามาติดตามสถานการณ์โควิด -19 ล่าสุดในประเทศไทยประจำวันที่ 8 สิงหาคม 2564 วันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีขึ้นมาเล็กน้อยนะครับมีผู้ติดเชื้อลดลงนะครับ วันนี้เนี่ยมีผู้ติดเชื้อ 19,983 คนนะครับผู้ป่วยหายกลับบ้านใกล้เคียงกันนะครับอยู่ที่ 18,503 คน โดยวันนี้มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม 138 คนนะครับทำให้ประเทศไทยวันนี้นะครับมีผู้ป่วยสะสมตั้งแต่ 1 เมษายนจนถึงวันที่ 8 เนี่ย 727,642 คน และหายป่วยกลับบ้านสะสมนะครับ 58,089 คนกำลังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล 214,786 คนนะครับนี่เป็นสถานการณ์ล่าสุดประจำวันที่ 8 สิงหาคม 2564 ทีนี้ วันนี้นะครับได้นำสาระความรู้มาฝากกันในเรื่องของการสวมใส่หน้ากากอนามัยให้กับเด็กๆนะครับโดยโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยได้เผยแพร่ความรู้ตรงนี้นะครับเนื่องจากว่าสถานการณ์โควิด -19 ในปัจจุบันเนี่ยมีความจำเป็นต้องรักษามาตรการในการป้องกันนะครับเช่นการสวมหน้ากากการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์การเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลซึ่งโดยธรรมชาติเนี่ยเด็กมักไม่ชอบสวมหน้ากากอนามัยวันนี้มีคำแนะนำดังนี้นะครับ 1เนี่ยสวมหน้ากากอนามัยให้เด็กดูเด็กเล็กสามารถ เลียนแบบพฤติกรรมของผู้ปกครองได้นะครับกรณีที่เด็กเล็กๆที่ยังไม่เข้าใจเหตุผลผู้ปกครองควรหมั่นฝึกปฏิบัติฝึกพฤติกรรมและปลูกฝังสุขอนามัยให้เป็นนิสัยนะครับก็คือสวมให้เด็กดูนะครับเด็กก็จะเลียนแบบเรานั่นเอง 2. สวมให้ตุ๊กตากรณีที่ผู้ปกครองสวมหน้ากากอนามัยให้เด็กดูแล้วเนี่ยแต่เด็กๆยังไม่ยอม สวมหน้ากากอนามัยผู้ปกครองก็สามารถลองสวมหน้ากากอนามัยให้กับตุ๊กตานะครับเพื่อให้เด็กรู้สึกมีเพื่อนนะครับและก็เกิดกำลังใจในการสวมหน้ากากอนามัยนะครับเด็กก็จะใส่หน้ากากอนามัยให้ตนเองนะครับเหมือนกับตุ๊กตาและก็มีเพื่อนนะครับ 3. เลือกขนาดและลวดลายของหน้ากากอนามัยให้เหมาะสมกับเด็กการสวมหน้ากากอนามัยที่ทำให้อึดอัดหายใจลำบากก็จะส่งผลให้เด็กเนี่ยปฏิเสธแก้ไขด้วยการปรับลายหน้ากากอนามัยให้กระชับไม่แน่นและไม่หลวมเกินไปนะครับ แก้ไขด้วยการปรับสายหน้ากากนะครับไม่ให้แน่นเกินไปนะครับเพราะอาจจะทำให้หลุดง่ายรวมทั้งการเลือกลายการ์ตูนที่เด็กๆชื่นชอบก็จะทำให้เด็กเนี่ยอยากสวมหน้ากากอนามัยมากขึ้นนั่นเองนะครับ ในข้อ 4 ควรจะชื่นชมและให้กำลังใจเมื่อเด็กสวมหน้ากากอนามัย ผู้ปกครองก็อาจให้รางวัลหรือชมเชยด้วยคำพูด เพื่อเป็นแรงกระตุ้นให้กับเด็กอยากสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดไปนะครับ 5. ให้ข้อมูลความรู้ด้วยวิธีที่เด็กชื่นชอบ ผู้ปกครองก็สามารถเล่าถึงความอันตรายและข้อเสียหากว่าเด็กไม่สวมหน้ากากอนามัยนะครับ ผ่านการเล่าเป็นนิทานก็ได้นะครับ หรือผ่านตัวการ์ตูนที่เด็กชื่นชอบก็ได้นะครับ นี่ก็คือคำแนะนำในการชวนเด็กๆเนี่ยสวมใส่หน้ากากอนามัยนั่นเองนะครับ